ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพลตำรวจตรีสมพศของปรางผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมและประชุมรับฟังความคิดเห็นการดำเนินงานตามโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรของสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามโครงการชุมชนยั่งยืนซึ่งเป็นโครงการยุทธศาสตร์ของชาติเพื่อรับทราบผลการปฏิบัติเป็นอย่างไรซึ่งผลการปฏิบัติในภาพรวมเป็นที่น่าพอใจเนื่องจากทางชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทางฝ่ายปกครองทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสมเป็นกำลังหลักที่เข้ามาร่วมมือกันทำงานทำให้ดึงผู้เสพออกมาด้วยความสมัครใจซึ่งนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพยายามดึงพวกนี้ออกมาโดยที่ไม่ต้องจับเขาไปในสถานบำบัดหรือที่จะทำให้มีประวัติในการติดคุกซึ่งออกมาแล้วบุคคลพวกนี้อาจจะเป็นบุคคลที่หางานยากโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรเป็นโครงการที่ดีซึ่งทำออกมาแล้วชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและเห็นด้วยกับโครงการนี้ซึ่งจะต้องทำต่อไป พลตำรวจโทชินภัทรกล่าวเพิ่มเติมว่าช่วงแรกๆประชาชนและชุมชนอาจจะไม่เข้าใจว่าตำรวจเข้าไปฝ่ายปกครองเข้าไปเพื่อที่จะไปจับกุมลูกหลานของเขาแต่พอได้ชี้แจงสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเขาก็เข้าใจว่าเรามาช่วยเพื่อดึงคนที่เสพยาทั้งจากกลุ่มผู้เสพยาหรือผู้ค้ารายย่อยซึ่งเขาก็จะได้รู้ว่าอนาคตเขาเป็นคนที่มีอนาคตไม่ใช่เป็นคนที่ออกมาแล้วเข้าไปสู่สถานบำบัดแล้วออกมามีประวัติไม่ดีโดยโครงการนี้ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี
ลงพื้นที่ในเขตของ ทางด้านตำรวจภูธรภาคสามภาคสี่เนี่ยนะครับที่มาดูเนี่ยโครงการชุมชนยั่งยืนตามนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ท่านผบตรให้เน้นเรามาดูที่ว่าโครงการเนี่ยเป็นชุมชนยั่งยืนซึ่งเป็นโครงการของทางเป็นยุทธศาสตร์ของชาติด้วยนะครับให้มาดูว่ามันผลการปฏิบัติเป็นยังไงซึ่ง ผลการปฏิบัติเนี่ยในส่วนรวมเนี่ยที่ก็เป็นเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยทางทางทั้งผู้นำชุมชนทั้งชุมชนเองเขาเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะทุกหน่วยทั้งทางฝ่ายปกครอง จะเป็นทหารตำรวจนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนอสมเป็นกำลังหลักที่เข้ามาร่วมมือกันทำงานเนี่ยทำให้ดึงผู้เสพเนี่ยออกมาด้วยความสมัครใจ ที่ทาง นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับพยายามจะดึงพวกนี้ออกมาโดยที่ไม่ต้องจับเข้าไปเข้าไปในในสถานบำบัดหรือมีที่จะทำให้ มีประวัติในการ ติดคุกเลยพวกนี้นะครับซึ่งออกมาแล้วเนี่ยพวกบุคคลพวกนี้จะเป็นบุคคลที่ที่อาจจะเป็นพวกที่หาหางานยากนะครับเอาไปอาจจะได้เครือข่ายอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ มีนโยบายนะครับตามนโยบายของท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติที่เอามาให้มาดูชุมชนยั่งยืนเนี่ยเพื่อ ดึงคนพวกนี้เข้าให้เลิกและสมัครใจที่มาเลิกเองนะครับถ้า ถ้าถ้าไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะมีประวัติอะไรต่างๆนานาของเขาซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไป ทำงานทำการได้เป็นเป็นคนดีของสังคมต่อไปได้ครับแต่ที่ที่ผ่านมาเนี่ย โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะฮะถ้าซึ่งซึ่งทำออกมาแล้วเนี่ยนะครับซึ่ง ซึ่งท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยที่ท่านท่านลงมาดูเองเนี่ยของ ภาคนี้ก็เป็นเป็นเป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็ยินดีที่ทุกอย่างเนี่ย ที่ชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือเราเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นให้ความร่วมมือแล้วก็เห็นด้วยกับโครงการนี้ซึ่งนโยบายคงต้องทำต่อไปครับ
ปัญหาอุปสรรคมีไหมครับท่านครับ
ปัญหาอุปสรรคตอนนี้นะก็ก็ ในเรื่องติดขัดเรื่องงบประมาณบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายส่วนใหญ่ก็ประชาชนเนี่ยและชุมชนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ ทีแรกอาจจะไม่เข้าใจนะฮะอาจจะไม่เข้าใจนึกว่าตำรวจเข้าไปฝ่ายปกครองเข้าไป เพื่อจะไปจับกุมลูกหลานของเขาแต่พอถึงเวลาเราชี้แจงเขาไปสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย เขาก็รู้แล้วโอเคเรามาช่วยเรามาดีนะครับเราจะมาดึงคนพวกนี้เนี่ยที่พวกพวกที่ เสพยาทั้งหลายแหล่เนี่ยออกมาจากจากกลุ่มผู้ ผู้เสพยาหรือผู้ค้ายารายย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วก็ทำให้เข้ามาแล้วเขาจะรู้ว่า อนาคตเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอนาคตไม่ใช่เป็นคนที่ออกมาแล้ว ถ้าไปอยู่สถานบำบัดหรือติดคุกมาเนี่ยออกมามีประวัติการงานเขาก็ทำไม่ได้ นะตอนนี้ก็ได้ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีนะซึ่ง เราก็คงจะต้องดำเนินการในโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับครับ